สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความว่า นายแต่แฉเหตุที่พระเอกนางเอกฐานะแย่กว่าคนอื่น เพราะขายไก่ย่างได้เท่าไหร่ก็เอามาเล่นพนันและดื่มเหล้า เมื่อคืนนายแต่ไลฟ์สดเล่าเรื่องการทำมาหากินของพระเอกนางเอกก่อนมาเป็นคนดังจากคดีฆาตกรรมเด็ก ทำไมถึงฐานะแย่กว่าน้องๆ นายแต่บอกว่าพระเอกนางเอกทำงานโรงงานเชือดไก่ที่สมุทรปราการเงินเดือน10,000 กว่าบาท ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านกกอกคงคิดว่าจะเหนือกว่าคนอื่น แต่มาอยู่จริงๆไม่เป็นอย่างที่คิด น้องๆคนอื่นเขาพอมีพอกิน อย่างนางต่ายมีบ้าน มีรถกระบะ มีสวนยาง แม่น้องชมพู่ก็มีบ้าน มีรถไถ มีสวนยาง ส่วนนายเตกับนางฝน อยู่บ้านตาชาญยายสมควร ก็ได้ร่ำเรียนหนังสือ พระเอกนางเอกเป็นเขยใหญ่ เป็นพี่สาวคนโต กับไม่มีอะไรเลย บ้านก็ต้องอาศัยอยู่กับตาชาญกับยายสมควร ทำอาชีพรับจ้างไปวันๆ นายแต่บอกว่าความจนสร้างแรงกดดันให้กับพระเอกนางเอกมาก พอย้ายไปอยู่บ้านของตัวเอง พระเอกได้กู้เงินธ.ก.ส.แต่แทนที่จะเอาไปสร้างบ้านให้เสร็จ กลับเอาเงินไปซื้อรถ แถมซื้อรถเก๋งเอามาใช้ทำมาหากินไม่ได้ บ้านจึงไม่มีฝาบ้าน เพราะพระเอกคิดแต่เรื่องอยากเด่นอยากโชว์ ขายไก่ย่างได้เงินมา เล่นพนันกินเหล้า พระเอกนางเอกหันมาขายไก่ย่าง ตาชาญให้รถมอเตอร์ไซค์ทำเป็นรถพ่วงข้างขายไก่ก็ขายได้ แต่ถามว่าทำไมพระเอกนางเอกถึงไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เหมือนคนอื่นในครอบครัว ก็เพราะพระเอกนางเอกมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือพอขายไก่ย่างได้เงินมาก้อนหนึ่งก็หยุดขายแล้วเข้าวงเล่นไพ่เล่นไฮโลกินเหล้า พอเงินหมดก็กลับมาขายใหม่วนอยู่อย่างนี้ เรื่องนี้ชาวบ้านใครๆเขาก็รู้นิสัยของพระเอกนางเอกแต่เขาไม่พูด นายแต่บอกว่ามีคนพยายามถีบตัวเองให้หลุดพ้นจากความจน จนทำเรื่องที่ผิด เอาชีวิตของเด็กคนหนึ่งไปแลกกับผลประโยชน์ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เชื่อแต่เหตุผลล้วนๆ คนในย่อมรู้ดีกว่าคนนอก ชีวิตจมดิ่งไปเรื่อยๆ เพราะความไม่รู้สำนึกของตน และทะเยอทะยานที่สุด คือซื้อรถ เพราะอายที่จะขับรถพ่วง ฟังดูมีเหตุผล ความจริงล้วนๆ เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันนั้นได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้มีการนำคลิปของยูทูบเบอร์ทางฝั่งของนายชัยพล ที่ออกมาพูดถึงประเด็นที่นายชัยพลนั้นไม่ไปทำสวนยาง และป้าบุหลันก็ได้มีการฟาดกลับ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน
ลุงก็พูดอะไรไม่ได้เยอะนะเพราะมีคดีอยู่
ใช่ลุงป้าเขาพูดอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะว่าไปข่มขู่ไปนั่นไปนี่
ใช่แค่จะไปที่นาของเขาอยู่ติดกันลุงก็ยังไม่กล้าไปเลย
ไปสวนยางไง
สวนยางอยู่ติดกันน่ะย้ายสวนยางมาอยู่ตรงนี้ได้ไหม <laughs> นะลุงป้ายังไม่กล้าไปเพราะเดี๋ยวก็หาว่าไป ยุ่งเหยิงกับพยานอะไรอีก
ครับ
ป้าบุหลันยังได้มีการโพสต์ข้อความฟาดกลับที่ว่า ต้องหยุดคิดนิดหนึ่งนะคะ ก่อนจะพากันใส่ร้ายว่าเป็นเพราะนายแต่ชัยพลจึงไม่ไปทำสวนยาง เกรงจะโดนกล่าวหาว่าข่มขู่พยาน อย่าพูดมัวๆนะคะ นับนิ้วดูว่า นานเท่าไหร่แล้ว ที่ชัยพลไม่ไปกรีดยาง ไม่สนใจสวนยาง เขาทิ้งสวนยางตั้งแต่เริ่มออกไปเป็นดาราไม่ใช่หรือ ก่อนที่สมพร จะปล่อยให้มุฮีกับลาเต้ด่าแม่ตัวเอง ก็ยังดีๆกับนายแต่ ชัยพลเคยไปสวนยางไหมคะ อาหนึ่งสวนยางพ่อตายกที่ให้ ปลูกให้ลูกเขย มีอาชีพมีรายได้ตอนไม่มีอะไร ตอนนี้รวยแล้ว ถ้าไม่ทำเองก็จ้างคนทำให้คนอื่นมีอาชีพมีรายได้ก็ได้นี่ ไม่จำเป็นต้องไปเอง บางทียูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนั้น ไม่น่าจะทำตัวเป็นสายฟาด จะพลอยทำให้คนอื่นเดือดร้อน เหมือนกรณีคดีหนหวย อีฉันรู้สึกถึงกระแสของนายใหญ่ เปิดไฟเขียวให้รุมด่าเกิดขึ้นอีกแล้วใครไม่ทำตามจะอยู่ลำบาก หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตั้งแต่นายใหญ่เปิดรับบริจาค ผมก็ไม่เคยเห็นนายใหญ่ ทำงานจริงๆจังๆอีกเลย เลียเลียหนักๆเพราะบ้านยังสร้างไม่เสร็จ รถก็อยากเปลี่ยนต้องรีบที่จะกอบโกยได้ครบก็ถีบหัวส่ง ที่ผ่านมาล่าสุดหนหวยไปนั่งสวดมนต์ไลฟ์ทำคอนเทนต์ที่บ้านจำเลยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ใช่ค่ะเห็นเหมือนกันตลกดี เพราะเงินเพราะผลประโยชน์ล้วนๆใจล้วนๆไม่มีอยู่จริง เขาไม่สนใจทำหรอกค่ะสวนยางมันลำบากสู้นั่งบีบน้ำตานิดหน่อยก็มีคนโอนสบายกว่ากันเยอะ ไม่กล้าไปหรือขี้เกียจเพราะนั่งอยู่รอเงิน FC สบายกว่า นี่ก็คือสายเสี้ยมอีกคนเริ่มหมดแสงเลยจะรวมตัวฟาดน้าแต่ ประสาทจะแดกนะพวกแก นี่แหละน่าร้องเรียนเอาออกจากพื้นที่ก่อนเพื่อนตั้งแต่ทำคอนเทนต์หาว่ามีแสงไฟ จากรถอะไรมาตรงสะพานแล้วหายไป ตั้งแต่ทนายไปวังน้ำเขียวกับไอ้นี่แล้ว ชอบสร้างสถานการณ์ฝากถึงป้าถอนรวมตัวกันไปร้องเรียนเอาพวกนี้ออกไปทีเถอะ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนเลยสักนิด แถมสร้างความแตกแยกร้าวฉานอีก ไอ้หมอเนี่ยตัวเหวอเลยชอบไลฟ์สดเสียงนั่นเสียงนี่ตัวสร้างคอนเทนต์ความตื่นเต้นจนได้รั้วบ้าน ไอ้จ่าทหารนี่ก็ตัวเลียอันดับต้นๆเลยทำคอนเทนต์อะไร ทำอะไรทีจะต้องมีอวยตลอด หมาเฝ้าบ้านอีกตัวปากเก่ง พอฟ้องทีหางจุกตูดเลยพากันพูดเข้าไปเยอะๆให้นายแต่ไปร้องขับไล่ยูทูบเบอร์ออกไปให้หมด